กระทรวงศึกษาธิการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งความสุขให้กับทุกครอบครัว เน้นสร้างโอกาสให้ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม ตามแนวคิดและเป้าหมายทางการศึกษาที่ไม่ต้องการทิ้งใครไว้ข้างหลัง
พวกเราในนามกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วก็ในนามของรัฐบาลนะคะ ก็นำความห่วงใยจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ซึ่งท่านก็ให้ความเป็นห่วง แล้วก็อยากจะส่งให้พวกเราในกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้นำความสุขนะคะ แล้วก็โครงการดีๆ ที่จะมอบให้กับ เยาวชนของเราให้กับลูกหลานของเรา แล้วก็ให้ประชาชนในปีใหม่
ส่วนของกศนปักหมุดสร้างโอกาสบ้านคนพิการและผู้ด้อยโอกาส อายุ 18 ปีขึ้นไป ได้เข้าระบบการศึกษา โดยครูกศนตำบล ลงพื้นที่สำรวจความต้องการ เพื่อจัดการศึกษาให้ตอบโจทย์กลุ่มนี้ให้มีงานทำ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอทับคล้อ ขอนำเสนอ กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสดำเนินงานโดย 1. สำรวจและปักหมุดรุกถึงที่ลุยถึงถิ่น 2. การช่วยเหลือและส่งต่อ 3. การติดตามและประเมินผล บนระบบดิจิทัลแพลตฟอร์ม ปักหมุดติดตามการศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษ หรือที่เรียกว่าระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาร์เปอร์ การดำเนินงานกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ และผู้ด้อยโอกาสของกศน.อำเภอทับคล้อดำเนินการอย่างเป็นระบบดังนี้ นางสาวนภัสวรรณ อุลิศผู้อำนวยการกศน.อำเภอทับคล้อรับมอบนโยบายจากว่าที่พันตรีดำริติยวัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรในการดำเนินงานกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสของกศน.ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ห้องประชุมเลื่อมรายวันสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ประชุมบุคลากรกศน.อำเภอทับคล้อเพื่อวางแผนติดตามและสำรวจผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่กศน.อำเภอทับคล้อ และมอบหมายให้นางสาวสมฤทัยพงษ์จำนงครูคศ.1เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานโครงการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำ ในวันที่ 10 มีนาคม 2565 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ ข้อมูลกลุ่มเป้าหมายผู้พิการของกศน.อำเภอทับคล้อทั้งหมด 4 กศน.ตำบลแบ่งเป็นกศน.ตำบลเขาทรายมีผู้พิการจำนวน 10 คนเสียชีวิต 1 คน กศน.ตำบลท้ายทุ่ง มีผู้พิการจำนวน 9 คน กศน.ตำบลทับคล้อ มีผู้พิการจำนวน 3 คน และเรียนอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจำนวน 1 คน กศน.ตำบลเขาเจ็ดลูก มีผู้พิการจำนวน 2 คน ข้อมูลกลุ่มเป้าหมายผู้พิการตามประเภทความพิการ ผู้พิการกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นจำนวน 4 คน ผู้พิการกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำนวน 3 คน ผู้พิการกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพจำนวน 7 คน ผู้พิการกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน 7 คน ผู้พิการกลุ่มบุคคลที่มีความพิการซ้อนจำนวน 2 คน ผู้พิการกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาจำนวน 1 คน จากการลงพื้นที่สำรวจและติดตามกลุ่มเป้าหมายผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสของกศน.อำเภอทับคล้อทำให้ทราบว่าผู้พิการมีความต้องการความช่วยเหลือและสนับสนุนเรื่องของทุนในการประกอบอาชีพ